เอาละครับกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูการแข่ง Valorant ครั้งแรกของผม ว่าจะเป็นยังไง จะสนุกแค่ไหน จะกากแค่ไหนคนเล่นเนี่ยฮะ <laughs> เพราะว่าผมเป็นสาย support นะ ผมยิงไม่เก่งอยู่แล้ว ขอให้ท่านผู้ชมดูแล้วก็ขอให้สนุกนะครับ เดี๋ยวกันนะผม ไปกันเลยวู้มาเหมือนเดิมเหมือนเดิม
อะไรวะอะไรวะคืออะไรวะ
เหมือนเดิม
เขาชมดินหีเล่นเก่งมาก
ไม่เฮียชมก็เฮียไอสัตว์น้ำคายหาย
ปิดแชทปิดแชทไปเลยไม่ต้องสนใจ
ไม่มันไอ้นี่เสียง
ว่าเดี๋ยวมันน่าจะรู้ไต่แล้วแหละดูจากทรงแล้ว ระวังหลัง
ค่อยๆเล่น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 เดี๋ยวมันต้องดักด้วยระเบิดเอ้ยไม่ใช่ลูกซอง
บีระเบิดบีระเบิดมาระเบิดมา
I got the spike.
ให้เช็คให้ชัวร์ก่อนเช็คให้ชัวร์ก่อน
ตัวนี้มีตัว
อย่าเพิ่ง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 รอก่อนรอก่อนรอก่อนถ้าเข้า
เอาอยู่ไหนไปนึงใจเย็น
ตรงนี้มีตัวหนึ่งนะ
เนี่ย wall มันอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งเข้าไปใกล้ wall มันนะ
รอ
เจ็ดมา
โอ้ยเจ๊อยู่ข้างล่าง
ระวังหลังระวังหลังระวังหลัง
จะตาย
สวยพี่
กูแหลกอะไร
ระเบียงระเบียงด้านซ้าย mark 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 กูนะ mark กูคนหนึงอาสุด
ตัวนี้ตัวหนึ่ง
ข้างในข้างใน
เข้ามาเดี๋ยวแฟนให้
เนี่ย
ข้างบนตายข้างบนตาย
อุ้ยขวา
สวย
ไหว
สวยเก็บกลายเป็นผู้เสียสละเลยสัตว์
สวยสวยดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
เอ้ย
ทำดีแล้วทำดีแล้ว
They can run or get run over.
เสร็จแล้วก็คือไปแจ้งทำเพจเหรอ อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่เดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งให้
มันต้องส่งในเนี้ยส่งในที่มัน
ในดิสในดิสส่งในดิส
แป๊บนึงปรับภาพตามก่อนภาพสูงมันเล่นไม่ได้
เดี๋ยวปรับด้วย ลดภาพกราฟิกต่ำต่ำต่ำต่
ไอ้เหี้ยแต่กูยังปรับส่งเหมือนเดิมเลยว่ะโอเคปรับต่ำ
ปรับไม่ได้
กลางดีกว่า
ไม่พี่
กูปรับต่ำแล้วกูปา line up ไม่ได้
ผมเล่นได้นะแต่ว่ามันไม่ได้กระตุกนะแต่ผมไม่ชิน
ระวังระวัง
ระวังดันระวังเจ็ดดัน
ข้างบนแน่ๆเลย
จะอยู่นู่น
ไม่มีไม่มีไม่มี
น่าอยู่ข้างหน้า หน้าสุด
ตรงนี้เคลียร์ตรงนี้เคลียร์ตรงนี้ smoke เคลียร์
น่าจะอยู่ข้างหลังนะ
ระวังหลังเนี่ยมุมเนี้ยระวังด้วย
ตรงเนี้ยซ้ายมีซ้ายมี
ขวามึงขวา
เฮ้ย
เฮียเฮียถอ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 ย
Phoenix อยู่นี่ Phoenix อยู่นี่
แป๊บนึงแป๊บนึง
โดน
สวยพี่ระวังตรงนี้นะที่ mark mark
ระวังระวัง
ข้างล่างตัวหนึ่งข้างล่างตัวหนึ่งข้างล่างตัวหนึ่งและซ้ายมือตัวหนึ่ง
ระวังหลังเข้าระวังหลังเข้า
ดูหลังดูหลังคนนึงดูหน้าสาวคิว
คิวหน่อย
ฮิวฮิวฮิวก่อนถอยก่อนถอยก่อน
รอนะพี่รอนะ
เอ้ยอย่าเพิ่งบีมอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งบีมอย่าเพิ่งเข้ารอก่อนรอก่อน มันยังมีไอ้นี่อยู่ wall พิษอยู่
โอเคระวังระวังถามว่า rotate ได้ไหมวะหรือไม่ควร
หลังยังไม่มานะหลังยังไม่มา
ระวัง
มือขวามือขวามือช่วยกันยิงขวา
ตรงนี้แล้วก็ไอ้ตรงข้างบนอ่ะ
อุ้ยข้างบน
คน rotate ว่ะคน rotate
รถไปเลย
ไป
30 วิทันปะ
ทัน
ทันพี่
ถ้าถือมีดอย่างเดียว
วิ่ง
30 seconds left.
เขามีเหรอ
เข้าหลังนะ
เขา
เดี๋ยวจะเข้า
ยาไปฝั่งนู้น
ไอทีบอมอยู่กับมึงวิ่งเข้าซ้ายดิ
มึงต้องไปตรงนี้เลย มึงอย่าลังเลดิทีหลังอะบอกแล้วว่าอย่าลังเล
ไป ใจเย็นใจเย็น
คุมข้างบนไว้คุมข้างบนไว้
เดี๋ยวดู
มันอาจจะ rotate กันมาแล้วนะ
พี่อย่าเพิ่ง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว smoke smoke เฮ้ยอย่าเพิ่งวอไอ้เหี้ย
พัดข้างบนหัว พัดถอยก่อนพัด
Player standing.
ถอยเลยทิว
เฮ้ย
One
ปืนนี่แม่ง
สวย
ข้างบน
อยู่ข้างบนพี่
ปักเลยก็ได้นะใช้ได้ก็ใช้ไปก่อน
ไม่ใช่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวค่อยก็ได้
ระวังมาแล้วพี่ระวัง
ลงไปขอโทษกูลง
พี่เดี๋ยวปืนพี่เดี๋ยวปืน
รู้ตำแหน่งนั้นอ่ะ ดูกันมันยิงได้เรามันยิงได้
มันเข้ามาเอามึงได้นะเว้ยที
มึงขึ้นไปแอบข้างบนได้ปะกระโดดเงียบๆโอ้ไม่ทันละ เอออย่างนั้นอย่างนั้นอ่ะขึ้นอีกขึ้นอีกบี
เห็นหัวปะอย่าเพิ่งพลิกไปดิ
ไม่ทัน
เรากันเราฝั่งกัน เราวางบอมแล้วเรากันเว้ย
นายถ่ายนายถ่ายเอาใหม่
เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ใจเย็น
มีระเบิดซ้ายงั้นไปบีดีกว่า รู้สึกได้
เอาใหม่เอาใหม่
Everyone makes fun of German efficiency.
มัน มี Phantom แล้ว หรือเปล่า
Just keep laughing as you use all my gear.
ลองไงดี
เข้าเอเลยแหละ
ค่อยๆเล่นดีกว่า
แต่แค่ว่าวอไวเปอร์มันได้เปรียบมากอย่าอยู่ใกล้วอไวเปอร์มันจะ peek มายิงได้เพราะมันน่าจะดักทางเราออกแหละว่าใครยืนอยู่ตรงไหนกันบ้าง
ใช่ ping อะไรเนี่ย โอ้ ping กู80ว่าทำไมกูเดินวับ ว้าว ระวังนะพี่ฤทธิ์
เป็นเด็กอยู่ตรงนี้ แต่ตรงนี้ อยู่ใกล้อยู่ใกล้อยู่ใกล้
Viper น่า Viper น่าอยู่ประมาณข้างหลัง
ดันเหมือนตาแรกที่ดันได้ปะ
ได้เต็มตัวเต็มตัวยังอ่ะจะตีละ
แต่ระวัง Spectre นะ ไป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 
ข้างบน
วางไม่ได้นะวางไม่ได้
โอ้
พิษพิษพิษไอ้สัตว์
พี่ระวัง
ลอยก่อน
กูไม่น่าเลย
เอ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย มาถอย โอ้กูมองไม่เห็นอีกขอโทษ
Last player standing.
ไม่เป็นไร
แป๊บนึง
มาละ
โฟกัสกัน
อืม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
Time to take these arms for a spin.
เราได้เห็นตัว mid ยังวะหรือว่ายัง
ยัง หรือว่าเราจะ
มันต้อง push แน่ๆเอ้ยมันไม่ push เวลาที่ เดี๋ยวเราอยู่ A ลองไม่ดู
โซว่าอยู่ B เหมือนเดิมแน่นอน
เสกกับโซว่าอยู่ B แล้วก็ mid เฮ้ย
Here. Placing sentry.
แป๊บนึง
ระวังด้านหลัง
ฮิวพี่
หลังมาหลังมา
มาแล้วมา
เฮ้ยหน้ามา
สวยอุ้ยโอ้โหยิงทึ
mid ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
มีตายพี่ผมยิงไปแล้ว
มันมี Jett มันมี Jett
ยังมีอยู่ไอ้สัตว์เอ้ย
มีปืนผมตกอยู่เข้าสักที่หนึ่งถ้าเราจะเข้าอ่ะเข้า A ก็ได้ บุกเหมือนเดิม
A ได้ Phoenix กับ Jett ไอ้ Phoenix กับไอ้ Viper อยู่ mid
เอางี้ดีกว่า
มันรู้แล้ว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 
support ใช่ป่ะเดี๋ยวกูเล่น Spectre ดีกว่ามันถูกแล้วก็เดี๋ยวใครไม่มีตังค์เดี๋ยวกูซื้อปืนให้ ระวัง
สวยพี่ระวังข้างบนนะข้างบนข้างบนข้างบน
ลงข้างบน
มา
เดี๋ยวพี่ถอยก่อน มาสองมุมเลย
ไม่ถอยก่อนทีใจเย็น
แม่งโดน Phoenix ยิงตรงตักไกลด้วย
แล้วระเบิดไม่ได้วางตรงนั้นใช่ไหมสวย
มันยิงมันเล่นทำมันยิงนั่น
ถือปืนจะถือมีด
ใจเย็นใจเย็น
โอ้โหนี่เดียว
มึงรอมันกู้อ่ะเพื่อน รอมันกู้ก่อน ก็ได้นะ
ใจเย็น รอมันกู้ดีกว่าที่หลังอ่ะง่ายกว่า
I got your back. Just, you know.
เราบุก B กันได้ปะเราลองบุก B ดู
ใครยิงไอ้นั่นทันบ้างไอ้ลูกดอกไอ้นั่นอ่ะ
มันยิงมาทันนะ
แต่ว่าต้องดูว่ามันปักตรงไหน
จีวางอารามบอลตรงนี้ดิ
พี่สามารถตันตรงนี้ได้แต่พัด
ไม่ถ้า
ต้องปามีดปักตรงเนี้ย เพื่อเช็คว่ามีตัว ถ้ามีก็รอดูอย่างเดียวเลย
ใครจะดูทันบ้าง
อ่ะเดี๋ยวยิงให้อ่ะ
เด้ง ไป
มี yellow
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ตาย
ไอ้สวยทิวเอาทิวปะ
วอ
ไม่เอา
ตรงนี้วอไปตรงนี้เลยวอไปตรงนี้เลยเร็วเร็วเร็ว
ดวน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 ระวังข้างบนข้างบนข้างบน
ดูหน่อยดูหน่อย
เฮ้ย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  ไปวอ
วาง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 ระวัง Jett ระวัง Jett snowman snowman คนนึง
ไกลไกล
One enemy remaining.
ตัวเดียว Phoenix
Play safe play safe play safe รอรอรออย่างเดียว Phoenix อยู่ไหนอะ
ไม่รู้
มาทางพี่ละ
อย่าเพิ่ง อยู่นู่นอยู่นู่น
อ๋ออยู่หน้า site
โอดีนะสวย
สวย
นี่กู
ถ้ากูโดดลงไปเมื่อกี้
นี่กูเสียสละชีพเพื่อวางเลยเหรอวะเนี่ย
กูไม่เกี้กูก็ว่าอยู่นะกูไม่ได้ถือระเบิด
บุกเป็น A B A B A B ดีกว่า
เข้า A เดี๋ยวยิงอันนี้ให้สแกนอันนี้ให้มันคิดว่าอาจจะเข้า B
งั้นเดี๋ยวพี่อยู่ด้วยเพราะว่าพี่จะรอนี่ให้
โอเค
เพิ่งรีบกันนะเอาไป
เราเงียบกัน
ใช่ใช่
เล่นเงียบๆอ่ะ
มีตัวเปิด
ถือปืน
เฮ้ยเดี๋ยวระวังตัวเล่นไวเสียงตรงมิดเหมือนมีเลย
มีเสียงมิดมีเสียงมิด
มี
สวยทิว
สวย
สวย
เข้ายังพี่ผมปามีนะ
เอาเลยเอาเลย
มีตัวนึงมีตัวนึงตรงนี้
มีมันมีอยู่แล้วมันมีอยู่แล้ว ถ้าจะเข้า
Viper ไม่ได้ผม mark อะ
พี่ไปวางเลยที่
ตรง mark ใช่ป่ะ Viper อยู่หลังไอ้นี่ใช่ป่ะ
ใช่ใช่อยู่หลังนั่นแหละพี่
ลบ80สวย
ชีวิต
ซ้ายมือบี
Viper เจ็บ Viper เจ็บ
ข้างบนข้างบนข้างบนโอ้ยเย็ดแม่ลูกนี้อุ้ยโคตรเสียวเลยสัตว์อุ้ยเชี่ยเอ้ย
ล็อกอยู่ล็อกอยู่ Viper อยู่นี่วางได้วางได้
วางเลยวางเลยวางเลย
ไอ้เหี้ย Viper อยู่ข้างล่างนะข้างบน
Kill my ally.
ข้างบนมีข้างบนมีข้างบนมี Sage กับ Jett อยู่กลาง
พัดถอยพัดถอย
รอมันโดดลงมาพัดไม่ต้องไปวัดตรงนั้นมันรอมันโดดลงมาดีกว่าเราเซตไว้อยู่แล้ว
พี่เบียนติด้วย
ระวังหลังเข้านะเพราะว่า mid ล่าสุด Jett ตาย
รอมันกู้อย่า peek ไปเบียนติอยู่
เดี๋ยวค่อย ulti ก็ได้พี่ถ้าไอทีมันเซตไว้อะ
สามตัวเลย
โอเค
เต็มเลย
โอเค
รอเลยพี่ใช้สวับนาโนเลยดิ
กดเลยกดเลย
กดเลย
อยู่ไกลอยู่ไกลกดอีกรอบนึงทีกดอีกรอบนึงเลย
save แล้วไปเลย
ไปไปถอยเลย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 
ตรงมิด
สวย
เฮ้ย mid โอ้ว้าว
นั่น
โอ้ยอย่าให้มันตัดอย่าให้มันตัดปืน
มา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 ต่อไปบีต่อไปบีต่อไปบี
เมื่อกี้ใครตายอ่ะพี่
พี่เอง
ทั้งคู่เลยไอ้เหี้ย
เออพี่กับพี่ฤทธิ์อะ
เอาวะ
ซื้อเฮ้ยอะไรอะ
เรียกไปเอาไปสเปกเตอร์สเปกเตอร์
จีขอปืนมา
I get this.
เอาอะ
Thanks.
เอาเชียตอนนี้ไม่เน้นคิวเน้นคอดีกว่า
เล่นชนะไอ้เหี้ย
เอางี้
เล่นตอน
เดี๋ยวเรา
อย่างเดียว
รอมันเด้งมานะ
Get out of my way.
ข้างในวะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ลอง get out my way อะ
พาปามีดเต็มตัวนะปามีดดีครับ
ระวังแอบระวังแอบในมุมนะเช็คทุกมุมเลย
ระวังมุมนี้เอ้ยอยู่ข้างหน้า
มีข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
อยู่นี่อยู่ที่นี่แน่ๆอยู่ที่นี่แน่เดี๋ยวแฟดให้หายว่ะไม่มี
มี Viper มี Viper อยู่ yellow
yellow yellow โล
โอ้ไม่ตายข้างหลังเข้าปะน่ะ
โอ้ล่างบอม
Reloading.
Spike down B.
ข้างหลังไอ้ตอนนั้นตัวทิวระวังสวยทิวข้างบน
พัดซ้ายมือมา มองเลยมองเลย อยู่นี่แหละ
ข้างบน
อยู่ข้างหน้าก่อน
โนบอลตัวนึงสวย
สวยสวย
One enemy
สวย
remaining.
แป๊บนะแป๊บนะแป๊บนะพัด
I got the spike.
โฮไว้โฮไว้
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
10 วิ10 วิค่อยเข้า10 วิค่อยเข้า10 วิค่อยเข้า15 วิค่อยเข้าโฮไว้รอรออย่างเดียว
หามันก่อน
เออ
รอรอรอ
ข้างหลังสวย
สวย
Harder.
ยาฮู
They think they're better than us. I can tell.
เมื่อกี้ใครตายบ้าง
มีตาย
หลายคนอ่ะ
ขอได้คนหนึ่งอะ
Can I get this? Thanks.
ที่ได้ขอได้นะ
อืม
ขอผมได้
ใช่วิ6,000
Tuck tuck.
ตอกตอก
เหมือนตาเมื่อกี้มันยังไม่ buy มัน buy แค่ Spectre นะ
ตอนนี้แหละน่าจะมี Vandal สัก
ตอนนี้
ผมว่ามี Op แน่นอนผมว่าน่าจะมี
สามตัว
Op
ใช่ใช่ระวังไว้
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอพีตรงนี้ก่อน ไม่มีตรงนี้ไม่มีตรงนี้เช็คละ
Right there.
ระวังระวังอยู่ข้างบนนี้นะเช็คเช็คทุกรอบนะถ้าจะเข้า
โอเค ไม่มี
ระวังออดตูดนะ
โอ้โหโอ้ว้าวสายบนล่าสุด rafter
ไม่
Fake rotate ดีกว่า fake rotate ดีกว่า
แล้วก็เดินปะเดินเข้า
แล้วก็เดิน
ลงไม่หนึ่งเลย
เดินเดิน
เดินเข้าซ้ายเดินเข้าซ้าย
เสียงมันวิ่งไปแล้วนะ
มีเสียงอยู่ตัวหนึ่ง
อุ๊ยปัก
อย่าไปยิงอย่าไปยิง
อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงอย่าทำเสียงทุกอย่าง
ถ้าจะเข้าเข้าเลย ต้องเคลียร์ Viper ก่อน
ต้องไปวอลเดี๋ยวกูต้องไปวอล
เออ
ใครจะไปไปเลย
ไม่มี
สวย
สวยเข้าเลยเข้าเลย
ไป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 พอแล้วอุ๊ย
โอ้ยเชี่ยโทษว่ะ
มานะ
วอไว้เหมือนเดิม ระวังข้างบนเหมือนเดิม พยายามอย่าเพิ่งไปเล่นกับมันอะรอมันมาก่อน
ถอยเลยถอยเลย
ถอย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 เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมหมดเลยเหมือนเดิมหมดเลย กันไว้กันไว้
มี ulti ด้วยมี ulti ด้วยเล่นเล่นง่ายแล้วเนี่ย
อืมอืมอืม
พี่ที่อย่าเพิ่งตายนะ
ทีอย่าห้ามตายใช่
ระวังมันตุ
ทีระวังหลัง
ทีถ้าแอบได้แอบหลังซ้ายตรงนี้
ทีมึงยืน ยืนตรงนั้นนะมึงหลังเข้านะมึงได้ง่ายๆนะที
กูรอบอด
โอเคโอเคเข้าใจ
ไหนปลาจุด
กดเลย
ปักเลยปักดิ
Initiated.
เฮ้ยโผล่ไปยิงคนหนึ่งโผล่ไปยิงคนหนึ่งโอเค ถอยเลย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 
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยถอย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 เลย
เหี้ยวิ่งไม่ทัน
เฮ้ยมันกู้สัตว์มันทันมันกู้ทันมันกู้ทันชิบหายละ
เฮ้ย
โอ้โหเหี้ยตกใจเหี้ย
ไม่ทันไม่ทัน
กูเห็นเวลาตรงคิวจอยทันไอ้เหี้ย4 วิสัตว์ตกใจเลยกู
โอ้
หลกไอ้เหี้ย
พี่ฤทธิ์จะทำให้ไอ้นี่ด้วยดิโว้
เหี้ยหลกไอ้เหี้ย
จะทำให้หลบ
เออถ้าแบบจังหวะแบบเมื่อกี้ไม่ต้องไปยิงก็ได้นะแบบ ไม่ก็ยิงกวนประสาทแม่งอย่างเดียวก็พอแล้ว
แค่มึงกระโดดโชว์อ่ะ
ที่ซื้อหน่อยที
กระโดดอย่างเงี้ยพัด
ได้ได้ได้
ทำให้แม่งโลก
เมื่อกี้ผมวิ่งหนีเลยไม่ทันยิงไอ้นี่ก่อน
ก็ไหนต่อเดิม
ไปบีไหมหรือว่า
Fight!
เอเหมือนเดิมก็ได้ปะให้ทิวดูมิดไปก่อน
รอรอ
มาดีกว่า
รอก่อนอุ้ย
อย่าอย่าอย่าแอบแอบแอบโอ้ไม่ทันละโอ้ไม่นะ
สวย
สวย
เข้าบีได้ป่ะพี่
อาจจะได้นะ
แค่อาจจะระวังนะระวัง
เราทำไปเข้าบีวิ่งเข้าบีไป
จะกลับ
เงียบเงียบ
เฮ้ยข้างหลังไม่ตายด้วย
เฮ้ยเข้า
ตรงไหนกระดาษได้ปะ
สวย
ใช่
เก็บ bomb เก็บ bomb คนนึงเก็บ bomb คนนึง
เก็บบอลแล้วไปบีได้ปะ
I have the spike.
ได้นะได้นะได้นะแต่ระวังดักนะระวังโดนดัก
โดนโดนเลย ดูด้วย
รอซอกๆรอซอก
ดูซ้าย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 
ทุกซอก เช็คทุกมุมเลย
มึงต้องห้ามลืมมุมสักมุมอ่ะพัดดูซ้ายด้วย
เคลียร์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 
Yellow
เอ้ย snowman snowman มาสองตัว
เฮ้ยพี่
ถอยนะถอยนะกูถอยนะถอยถอยถอยให้หมดเลย
ถอยเลยถอยเลย
ดูหลังนะ
เดี๋ยวพี่ดูตรงนี้ให้แล้วกัน
พัดยิงกันอย่างนี้ไม่ได้พัดพัดยิงกันอย่างนี้ไม่ได้พัดพัดยิงกันอย่างนี้ไม่ได้
รอรอรออย่าไปวัด
บีมถอยบีมถอยบีมต้องดูหลังบีมต้องดูหลังไว้บีมดูหลังไว้เลยเฮ้ยพัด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 ระวังพัดพัดมีแฟดนะพัด
แปดกวนตีนมันหน่อย
เด้งไปทางซ้ายได้ปะพัดเฮ้ยเชี่ย
mark bomb หน่อย mark bomb หน่อย mark bomb หน่อย
mark bomb mark ละพัดไปนั่นไปดิพัดไปนั่นไปดิพัดพัดตามมาเรื่อยพัดไป
ถอยเลย
โอ้ย
ถอย
สวยพัด
โอ้
หายแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีตังค์ซื้อมีตังค์ซื้อตามท้ายละตังค์ซื้อสบาย
Last round before the switch.
ขอมาใครอยากได้เลย
ไปเลย
เดี๋ยวตอนนี้เรารัดเอเลยได้ไหมเพราะว่ามีระเบิดแล้ว
ได้ได้ได้
บีระเบิด
ติพี่ใช่ปะ
อืมเดี๋ยวบีมต้องมากับพี่นะแล้วสามคนอะไปตรงเนี้ยไปตรงนี้กันเลย
ได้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 โอเค
เดี๋ยวผมตามไป
ว่ามันมีธนู
ถ้าเคลียร์ผมวอลเลยนะ
ใช่ใช่โซว่ามันจะถ้ามันยิงเช็คอะมันจะเช็คอยู่แถวๆเนี้ย
เฮ้ยงั้นเราอยู่ตรงนี้ก่อนอยู่ตรงนี้ก่อนอย่าเพิ่งเข้าไปอยู่ตรงนี้ก่อนเราก่อนมันจะแปะ
เคลียร์มี
แปะบี
อยู่นู่นไป
ไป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 เต็มตัวเต็มตัวค่อยๆนะค่อย
แต่ หมายถึงว่าตอนที่โซว่ามัน retake มาแล้วอะถ้า skill มัน cooldown เสร็จแล้วอะมันจะสแกนแถวๆนั้น
โอเค
ๆมี wall ปิดอยู่ เข้ายากเดี๋ยว
รอวอหายไหม
เราวอหายปุ๊บคือเข้าเลยเอาไหมอะ
เอาได้อันนี้รอก่อนรอดูหลังก่อนทิวเผื่อมันมา
ได้
ไม่เป็นไรมีไก่ดูอยู่
เราดู
เฮ้ยโซว่า
เรารอไก่แดง
โอ้โหแม่งยิงทะลุตรงนี้ได้ปะวะไม่ได้ด้วยโอ้โหแม่งเอ้ย
เดี๋ยวมันก็หมดแอบไว้แอบไว้แอบไว้
เสียดายว่ะ
แอบไว้บิม
มันเห็นกูละ
ไม่ได้ครับผม
มันเห็นกูด้วยมันเห็นพี่เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยไก่ไก่แดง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 
เต็มตัวนะ เต็มตัวนะ
เอาเข้าใช่ปะมันก็ retake แม่งเลยถ้างั้นอ่ะ
กระดาษกระดาษแน่นอนกระดาษแน่นอนกระดาษกระดาษ
ระวังมิดด้วย
reload กัน
ทำเป็นจะโยก B ปะเอ้ยเขาไม่รู้ว่ะ
ระวังตัวตัดมาเอนะ
ระวังตรงนู้นที
Here.
มิดสองคนพอ
เฮ้ย
เฮ้ย
Enemy spotted B.
เจ็บนะเจ็บ
อืม
For you.
มีสองตัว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 
สวย ทีนี้
ไป
เฮ้ย
ผมเพิ่งคิว
ไปไปไป
มีสามตัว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 
ไอ้ Jett Odin นะพี่
เข้ามาตามเข้ามาตามเข้ามา
Jett โอดินนะอยู่ B อ่ะ
ผมเพิ่งคิวไอทีไปเมื่อกี้นะ
Three.
เดี๋ยวพี่เบียดให้เดี๋ยวพี่เบียดให้เดี๋ยวพี่เบียดให้
อยู่ไหนจะเข้าไหนเข้า B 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 เวลาไม่พอแล้วเข้า B
เข้า B เข้า B เข้า B เข้า B
Jett Odin นะพี่ระวังนะ
มาเดี๋ยวเบียดให้
ไอทีมาวางข้างบนก็ได้นะ เร็ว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 
ไอ้เบสอยู่ข้างหลัง
วางเลย
10 seconds left.
เบสละเบสละเบสจะอยู่นี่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 
สวย
โอ้ไม่โดนหัว เจ็ดโดนไป40
พัดจะอยู่ขวามือพัด
โหไม่ยิงทะลุมา
บอกแล้วว่า yellow อยู่ yellow
One enemy
สวย
สวย
remaining.
คนหนึงอยู่ไหน
มิด
ไอ้เหี้ยไม่น่า
Last player standing.
peek เลยสัตว์
พัดแอบก่อนพัด
พัดรอพัดรอพัดรอเลย
ระเบิดอยู่ไหนพี่
ข้างบน
ระเบิดอยู่ข้างบน
ข้างบน
ข้างบนใช่ไหม
ยิงทะลุได้แน่
ใช่ใช่ตรงตรงไอ้ตรงตรงของพี่อ่ะตรงของพี่เลย
รอมันขึ้นก่อนรอมันได้ยินเสียงกู้ก่อนมันก็ยิงทะลุไป
ที่จริงพับมีมอนเล่นะ
พัดพัดใจเย็นปล่อยปล่อย เอาละขึ้นละ
ๆพัดปาดิอุ้ย
สวย
สวย
สวย สวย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 
ก็ได้นี่หว่า
ได้ได้
Switching sides. I know
เมื่อกี้ผมอยู่ตรงไหนเมื่อกี้ก็ได้นี่
กันเหมือนเดิมเหมือนที่เราเล่นกัน
ในแรงที่เมื่อกี้
เมื่อสองรอบที่แล้วล่าสุด
ต้องมี
ทีไปนู่นทีไปนู่นทีไป B ทีไป B ทีไป
ต้องมีคนมาอยู่เม็ดคนหนึ่งอ่ะพี่
B แล้วกลับมา
ได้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 ผมจะบอกอะไรหมดไว้
A เดี๋ยวบีมวอบีมวอทูบบีมวอทูบแล้วไปอยู่กับพัดเลย
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ได้
เนี่ยพี่ อืมนั่น
แต่ระวังมันรัดนะเพราะว่าไม่รู้ว่าทีมนี้มันจะเล่นเหมือนกับไอ้ทีมนั้นหรือเปล่า
วอทูบ วอทูบเหมือนเดิมนะที่พี่บอกวอทูบเหมือนเดิมที่พี่บอกอ่ะ แล้วทีมันนี่
ได้เดี๋ยวผมวางระเบิดไว้ตรงนั้นให้
พัดเดี๋ยวพี่ไปช่วยนะพี่วอลแบบ
ไอ้ซอก ซอกอะไรอ่ะ
พี่ถ้าพี่มาพี่อยู่ตรงท้ายระเบิดอ่ะพี่ไม่ต้องมาอยู่กับผมเพราะเดี๋ยวผมถอยไป
ได้
ถ้าผมถอยทันนะ
เออนะไม่เป็นไรหรอก
Forward.
เป็นไง
Barrier created.
คนหนึ่ง
เปิดตัว น่าจะอยู่มิดนะพี่
มีตัวหนึ่ง
เฮ้ยมิด
มิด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 
ผมดูผมเข้าเองเหมือนเดิม
น่าจะเข้า B
พัดดูไว้นะ พี่ดูมิดให้อยู่
บีไม่มีพี่น่าจะเข้ามิด
โอเคโอเคอาจจะเข้า
พี่ดูมิดอยู่
A ด้วย
คอนตรงคอนเทนต์ไม่มี
เอมีตัวเอ้ยบีมีตัวพี่
ดูให้หน่อยดูให้หน่อย
เอยังเงียบ
ทีอย่าเพิ่งปล่อย
พอไว้พอไว้
เอยังเงียบ
ทีอย่าเพิ่งปล่อยทีอย่าเพิ่งปล่อยนะเพราะทีได้ทุกอย่างเลย
เดี๋ยวเพิ่งปล่อย A นะ
ไปปล่อยไปปล่อย
พาให้พี่สโลว์ให้ปะ
ไม่ต้อง
ไอ้มันเสียง A เสียง A เสียง A
มา
เป็นไงทุกคน
A B B มีตัวหนึ่งมี B มี Viper
Viper มาดู B ไว้ก่อนก็ได้
น่าจะมาเบียด
ไอ้เชี่ย
โอ้ยเชี่ย
อยู่ว่าบิม ใจเย็นนะใจเย็นนะทุกคนค่อยๆเล่น
Viper ไปแล้วพี่ Viper ไปแล้ว
ซ้ายมีตัวนึง
8484 โซว่า
พี่ระวังอุ้ย
ตัวตายโดนตายไปไหน
ระวังหลังระวังหลังเข้า
Viper กำลังไป Viper กำลังไป A
โอเค
พี่ฤทธิ์อีกสาม
เฮ้ยวาง B
แม่งระเบิดอยู่กับ Viper เฉย
Planted.
เดี๋ยวรอสำเร็จเลย
กูเบสให้ได้นะกูเบสให้ได้นะกูเลือก22กูเบสให้ได้มา เฮ้ยซ้าย
748สวยพี่ฤทธิ์
Yellow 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 yellow
เฮ้ยเดี๋ยวแฟนให้พัด
พัดระวังพัดใจเย็นพัดใจเย็นพัดใจเย็น
อยู่กับกูคนนึงพัดกูเลย
พัดกูหน่อย สวย
สวย
ชิปป้ามึงล็อกหัวไว้
ว้าว
หัวโคตรดูดเข้าเลย
หันไปทางไหนก็หันล็อกหัวอย่างเดียว
อืม
แป๊บนึงนะ ทีมเนี้ยมันจะแยกกันมาเป็นมันจะแยกกันมา แล้วก็ ถ้าจะซื้อ Spectre เล่นระยะใกล้ดีกว่าเล่นระยะเล่นมุมดีกว่า
เฮ้ยกูรู้อะไรเฮีย
อันนี้ผม save เลยไหม
เฮีย
อยู่กูเล่นแค่ปืนพกได้ไหมตอนนี้ได้เนาะได้แหละ
ก่อนเลยก็ได้เอาไว้ยิงให้มันเจ็บก็ได้ถ้าแบบ ไม่ก็ นั่นแหละ
เมื่อกี้ผม Viper มันจะมาเบียดไอ้แม่งเอา spike มาด้วย
เอ
เยอะปะ
สามตัวสี่ตัวละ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 
ไม่มีเบ็ดไม่มีเบ็ดไม่มีเบ็ด
โอ้มันไฟ Phoenix โคตรเหี้ย
Spike down
โอ้โหแม่ง
โอ้ยสองคนสองคนสองคน bomb drop นะ bomb drop นะกันไว้กันไว้อาจจะ rotate มันอาจจะ rotate
เดี๋ยวผมไปดู B นะพี่
โอเคไอเจ็ดลบ90ไอเจ็ดลบ90ไอเจ็ดเจ็บสัตว์
ไม่มีแล้วนะ
ลองบี
ดูไปก่อนดูไปก่อนสองคนดูไปก่อนสองคนเดี๋ยวไปช่วยพัด
ได้
ถ้า รอมันวิ่งมาแล้วมึงค่อยๆดักยิงดีกว่า
มาแล้วมาแล้ว
B
ไปเดี๋ยวดูต่อให้
ขวามึงอ่ะ
ดูให้ก่อนดูให้ก่อน
One enemy.
ขวามึงอีกสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
B.
โฮไว้โฮไว้อยู่ yellow อยู่ yellow bomb มัน drop bomb มัน drop ตรงนี้พี่ bomb มัน drop
บอมใต้ติ Spectre นะพี่
ระวังระวังระวัง
ไม่ใช่
ยิงผมไปเยอะอยู่ยิงผมไปเยอะอยู่ ผมไม่ได้
ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
เล่นเวลาได้
สวยสวยสวย
หัว
Stinger ว่ะ
ปืนขยะเฮีย
เฮ้ยมาขยะไม่ได้มันยิงทิวได้นะเว้ย
ยิงผมด้วยนะ
โอ้ยกูว่าปืนขยะแต่คนไม่น่าขยะไอ้เหี้ย
เฮ้ยกดผิดทิ้งปืนผิด
กูเกือบเจ็บแล้วพี่ไม่อยู่นะ
จบตอนนี้ลงแรงกันไหมพี่
ได้ดิ
เดี๋ยวเขาจะขอเวลานอกเหรอ
ถ้าเขาเพิ่งมา
เนี่ย
อ๋อได้ขอได้หนึ่งครั้งมันไม่มีกฎห้ามขอ
อ่ะขอได้อ่ะขอ
เอ้ยงั้นเราขอเปิดกลโกงได้ปะ
ไม่ได้
เดี๋ยว
เอางี้
พี่ทำอะไรอ่ะ
มาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ยปิดละเขามาละเขาปิดละ
โอเค
ไปแล้วก็
เหมือนเดิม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 
ขอแข่งก่อนจะจบละ ไม่เดี๋ยวขอพีคตรงนี้ก่อนอยากลองดู
เราวิ่งไปพัดมีป่ะพัด
ระวัง
ไวเปอร์อยู่
ระวังมิดระวังมิดเลยระวังมิดเลย
มิดตาย เดี๋ยวดูมิดให้เดี๋ยวดูมิดให้ไปดูเลยไปดูเลยเดี๋ยวมิดดูเอง
ได้
ให้ผมแฟงมาไหม
ไหนวะเนี่ย
ให้ผมแฟงมาป่ะ
เอสองตัวขออยู่ได้ปะ
ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่ง
ได้ผมกำลังวิ่งไปหา
ดักไว้ดักไว้มัน rotate ไอทีมเฮียนี่มันชอบ rotate
ผมไม่ดักตลาดได้น่าจะดี
ดูบีไว้ก่อนก็ได้
เฮ้ยบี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 เซตบี โดนอีกแล้วไอ้สัตว์
ลองมิดอะพี่
ได้ข่าวว่าเพิ่งฮิวไปแป๊บนึง
ใช่แม่งเอาเอเลสมาไล่ยิงกูไอ้สัตว์ เฮ้ย โดนมา โดนมาข้างล่าง
ไอบีมาดู mid ให้หน่อยดิมาดูประตูตรงกูเนี่ยที่กู mark เนี่ย
เดี๋ยวกูได้ให้เดี๋ยวกูดูให้ไปเลย
ยังบียังไม่มีนะพี่
เดี๋ยว A ตรง L มาตรง L มาพี่กินนี้มันเดินเหยียบ
ระวังนะซ้ายมือระวังนะบีไปทิว
ดูเรา
ยิงไว้พังเลย ยังไม่กุมันยังไม่วางมันยังไม่วาง
รอสวย
ช่วยยิงอยู่
Spike down.
อยู่ข้อศอกอยู่ข้อศอก
เอ้ย
ถอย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 บีมีอยู่ปะ
มี
30 seconds left.
มา
รอก่อนเราได้เปรียบเราได้เปรียบเราได้เปรียบ
One enemy remaining.
สวยตัวนึงนู่นตัวนึงนู่น
รอเลยนะ
รอ20 วิใจเย็นใจเย็นทุกคน
พัดอ้อมให้อยู่พัดอ้อมให้อยู่
พัดระวังนะ
เฮ้ยอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างนี่อยู่ข้างล่างนี่พี่มีแฟนนะ ชิวๆเลยชิวๆเลยมีแฟนมีแฟนมีแฟน
ตรงไหนอะมุมเหรอ
หายละหายละ
นี่
นี่พัดระวังพัดตรงพัดอะตรงพัดไปละมันไปหาพัดละ
สวย
ครับ
สวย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 
ตาเดียวเว้ยชิว
ตาเดียวตาเดียวเอาหน่อยทุกคนเอาหน่อย
ชีกูไม่เคยตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยมาก่อนเลย
ไม่เอาอะไรแล้วอ่ะ
มัน
โบเดียวใช่ป่ะพี่
โบเดียวเนี่ยจบแล้วก็ส่งเรียบร้อยส่งรูปเจ็บที เข้ารอบ
ระวัง ระวังนะทีมตรงข้ามอ่ะ มันอาจจะรัดมานะถ้ามันไม่คิดอะไรแล้วอ่ะ ไอเนี่ยไอรัดมาน่ากลัว แต่ว่ามา
เดี๋ยวเรามาดูลูกสองกับพอเฮีย
ใช่ผมบอกแค่นั้นแหละ
รัดมาด้วยจูด
ไม่ก็เล่นระยะไกลไม่ก็เล่นที่สูงหรืออะไรก็ได้ที่คิดว่ามุมเรามันปลอดภัยกว่า
Get out of my way. Barrier created.
มิดนะระวังทิว
เฮ้ยมีสเปรย์อยู่ตรงนี้ สองตัว
ไปดูไปช่วยพี่ลิศหน่อยคนนึงไอทีก็ได้
กำลังไป
เล่นมุมนะทีไม่ต้องพีคยิงนะรอมันเข้ามาแล้วค่อยยิง
ได้
มาเอ็มมา
ผมวางตรงข้อศอกไป
ทิว
มาดูมิดให้หน่อย
ทิวไปดูเลยเดี๋ยวกูดูมิดให้
สวยพี่โฮไว้โฮไว้ใจเย็น
โอ้ยเชี่ยบนหัว
Jett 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 ตาย
ระวังระวังใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ช่วยหลังหลังพี่เล็กหลัง
โอ้โหพี่ขอโทษ
สวยสวยแล้วใจเย็นใจเย็นใจเย็นรอไว้ก่อนรอไว้ก่อน
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่สองตัวอยู่นี่สองตัวอยู่นี่สองตัว
โอเคไม่ต้อง peek นะรอมันมาไอพัดไปเลยวิ่งไปเลย ถือปืนถือปืนถือปืนระวังมัน rotate
มีอยู่ปะมีอยู่ปะ
มี
ผมได้ยินเสียงอยู่ข้างบนเหรอพี่
โอเคโอเค bomb มัน drop ยังไงมันถ้ามัน rotate ไม่ได้อยู่แล้ว นอกจากว่ามันได้ยินได้ยินมึงอะ
ใจเย็นพี่ลิศพี่ลิศแอบก่อน
40 วิทุกคน
ตกใจเลยเฮีย
อยู่หน้าพัดอยู่หน้าไอ้พัด พัดมาตรงนี้ได้ปะมาตรงนี้ได้ปะเออขวา
กำแพงแตกแล้ว
เออขวาแล้วก็เช็คทุกมุมเลย
อันซอก L
เออ สวย
สวยระเบิดตกพี่
bomb drop bomb drop ทุกคน
Spike down A.
ไปไหนวะ
อยู่ไหนอะพี่อีกตัวหนึง
ลองกูว่ามันตุ๋ยแน่เลย
ผมจำ
ใจเย็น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 20 วิ20 วิข้างบนข้างบน
โอ้
ไม่ต้องไม่ต้อง peek ไม่ต้อง peek ไม่ต้อง peek
ผมจำได้มันอยู่ข้างบนลงมาแล้วลงมาแล้วลงไประเบิดแล้ว
ยังไงวางไว้ทัน
รอเลย
ฮิวฮิวให้พี่ลิ้นหน่อยบิม
อีก2 วิอีก2 วิ
ยังไงต้องมาวาง
ชนะละชนะละชนะละทีไอ้บีมถอยไปดิบีมถอยไปดิบีมถอย
ถอยไปเลยถอยเลยบิมถอยไปเลย
ชนะละ
ใครแบบว่าแคป
Defenders win.
ถ่ายรูปหน้าจอ
Do not
ได้มั้งวะ
fight us again.
บีมแคปหน้าจอคอมเมนต์ปะ
ได้ได้เดี๋ยวกูแคปให้